ครับสวัสดีครับพี่ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบๆกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของปู่ศรีสะเกษต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับ มื้อวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่27มิถุนายน68ลาวพัฒนาออก 644 787ครับเลขล่างก็ออก47เนาะพี่น้องเนาะ ครับของปู่ศรีสะเกษงวดที่ผ่านมา ก็สิได้พี่น้องจับคู่ หลุดนะครับเนาะ <coughs> นะครับ วันศุกร์ที่27มิถุนายน2568ลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษ บนล่างวิ่งรูด4กับ0เน้นที่4พี่น้อง ครับ4กับมาเนาะพี่น้องเนาะ40 41 42 48ครับออก47นะครับ แต่ว่าเลขวิ่งปูก็ถือว่าแม่นเนาะพี่น้องเนาะ4กับ0เน้นที่4นะครับ มื้อนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษ ครับ6กับ7 6กับ7เน้นที่7นะครับ5 6 7 5 6 7 3 4 2ระวัง9นะครับ ครับระวัง9ท่านปูว่า ครับส่วนปูจับคู่ได้พี่น้อง63 64 62 67นะครับ73 74นะครับ75 72นะครับ ครับปูกันไม่เน้นพี่น้อง 64 62 74 72นะครับ ครับมีกันพร้อมได้พี่น้องปูกันให้ 92 91นะครับ ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ มักสอบตัวใดกับพิจารณามึงได้พี่น้องเด้อที่สำคัญก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับ ครับพ่อแต้มก็เจเบิ่งกันนะพี่น้องเด้อปูส่งมาให้นะครับ ครับ30มิยอ68ลาวพัฒนาวิ่ง6กับ7เน้นที่7พี่น้อง ครับชุดวิ่ง5 6 7 3 4 2ระวัง9ปูวา ครับ63 64 62 67 73 74 75 72ระวัง92 91ปู่ศรีสะเกษกับตัวด้วยปูวา ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ศรีสะเกษเนาะครับเนาะ ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข้าคอยปังๆครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ FC ทุกคนโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพอกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม